มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดงานวันแรกพบ ซึ่งงานนี้เป็นการต้อนรับเพื่อนใหม่เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยอย่างเต็มตัวค่ะ เป็นการให้น้องๆในแต่ละคณะต่างๆ ได้มารู้จักรุ่นพี่ในแต่ละคณะ นอกจากนี้ยังมีรุ่นพี่จากกองสันทนาการ TU Folk Song มาสร้างความสนุกสนานให้กับเพื่อนๆอีกด้วย ก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมภายในงานกันนั้น ไปถามที่มาและวัตถุประสงค์ของกิจกรรมวันแรกพบกันก่อนค่ะ
วันแรกพบก็เป็นวันที่เพื่อนใหม่ธรรมศาสตร์ไม่มีประเพณีรับน้องใหม่แต่มีประเพณีรับเพื่อนใหม่นะครับก็เป็นวันที่ เพื่อนใหม่ซึ่งสอบติดแอดมิชชั่นเนี่ยก็มาพบกับพี่ๆพี่ๆก็จะทำให้พวกเราซึ่งแต่เดิมมาจากโรงเรียนที่หลากหลายเนี่ยรู้จักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมมีการแนะนำตัวมีการเล่นเกมมีการแนะนำตัวซึ่งกันและกันแนะนำหลักสูตรแนะนำความช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ รุ่นเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วในธรรมศาสตร์จะแนะนำเพื่อนใหม่ให้รู้จักชีวิตธรรมศาสตร์ที่แท้จริงที่สำคัญก็คือจะทำให้ สามารถสืบทอดอุดมการณ์จากรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่งเราไม่ได้เพียงแต่บอกแต่เพียงว่าอยู่ธรรมศาสตร์ยังไงเท่านั้นแต่ว่าบอกจิตวิญญาณธรรมศาสตร์ด้วยว่าถ้าเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์นอกจากต้องเรียนหนังสือให้ดีๆแล้วยังต้องมีความเป็นธรรมในจิตใจด้วยก็อยากฝากพวกเราทุกคนครับที่เป็นเพื่อนใหม่ว่าอยากให้ รักในการเรียนอยากให้สนุกกับการเรียนในขณะเดียวกันก็ ให้ได้ประสบการณ์ในการอยู่ในธรรมศาสตร์ให้ได้จิตวิญญาณธรรมศาสตร์ที่เป็นวิญญาณของคนที่รักความเป็นธรรมวิญญาณที่กล้าต่อสู้กล้าเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะครับ
และตอนนี้ได้เวลาของเพื่อนใหม่จากคณะต่างๆแล้ว เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
เลือดเหลืองแดงแดนโดมหอมจิตกล้า เทิดประชาเป็นนายให้จิตมั่น ฉันนั้นรักธรรมศาสตร์เกินรำพัน เพราะธรรมศาสตร์นั้นสอนให้ฉันรักประชาชน
นอกจากเพื่อนใหม่จะได้ทำกิจกรรมกับรุ่นพี่และเพื่อนๆใหม่ด้วยกันแล้ว ยังมีการแสดงเพื่อสร้างความสนุกสนานอีกด้วย ไปดูกันต่อเลยค่ะ
ตานะครับคอยทำงานให้กับคณะนะเวลาไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างเนาะ ครับ ครับผม
ก็อยากให้เพื่อนๆเอ้ยน้องๆก็มองเพื่อนๆเอาไว้นะคะ ว่าใครที่แบบเข้าตาเราน่ารักหล่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกและมันขนาดนี้เราไปถามเพื่อนใหม่กันดีกว่า ว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง
สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวค่ะ ทันตแพทยศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ค่ะ ก็วันนี้มาร่วมกิจกรรม พี่ๆก็ให้การต้อนรับอย่างดี แล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆทางคณะเลย พี่ๆก็อบอุ่นมากค่ะ มีให้ของมีพี่เทค มีพี่รหัสค่ะ ก็มีความสุขมากค่ะ ประทับใจหลาย ๆ อย่างค่ะ โดยเฉพาะรุ่นพี่ค่ะ รุ่นพี่ดูแล take care ดีมากค่ะ แล้วก็มีดีใจมากที่ได้รู้จักเพื่อนๆค่ะ ภูมิใจมากค่ะที่ได้มาอยู่ที่ธรรมศาสตร์นี้ ก็เป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อบอลครับ อยู่ทันตะธรรมศาสตร์นะครับ ก็วันนี้ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะครับ ก็ได้รู้จักรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนๆครับ ก็สามารถทำให้ ผมอยู่อย่างแบบว่ามีเพื่อนแล้วก็สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้ครับ
หลังจากไปถามเพื่อนใหม่กันไปแล้ว ไปถามรุ่นพี่แต่ละคณะพูดถึงเพื่อนใหม่กันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟางนะคะ อยู่คณะเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ค่ะ
ค่ะ ชื่อจอยค่ะ มาจากคณะเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่ 2 เหมือนกันค่ะ มาจัดแรกพบเพื่อนใหม่ค่ะ เป็นการแบบเรียกน้องๆที่เพิ่งเข้ามาคณะเนี่ยค่ะ มาได้รู้จักกัน
ค่ะ แล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์รุ่นพี่รุ่นน้องไปในตัวด้วยค่ะ ก็สนุกสนานอิสระมากๆ แต่ว่าก็ต้องควบคุมตัวเองให้ดีเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างอิสระมากเงี้ย ก็ต้อง มีความรับผิดชอบมากขึ้นด้วย
ครับก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับน้องใหม่ รั้วแดงกำแพงเหลืองที่นี่ทุกคนแล้วก็อยากจะให้น้องๆภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของลูกแม่โดมก็วันนี้คณะวิศวกรรมศาสตร์มาจัดกิจกรรมแรกพบก็คือเป็นกิจกรรมที่ให้น้องๆเนี่ยที่เข้ามาใหม่ ทั้งที่ admission แล้วก็เป็นการรับตรงของมหาวิทยาลัยเนี่ยได้มาทำความรู้จักกัน ในส่วนของคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็ส่วนใหญ่กิจกรรมของคณะก็จะเป็นการเตรียมกิจกรรมพวกจิตอาสาต่างๆ ที่คณะมีเช่นพวกค่ายสร้าง แล้วก็กิจกรรมของมหาวิทยาลัย ก็จะเป็นพวก ชุมนุมชมรมต่างๆ TU Band TU Folk Song แล้วก็กองสันทนาการที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมของวันแรกพบครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์ค่ะ อยู่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารปี 2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโดนัทค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ ภาค food science ค่ะ
เราก็มาสันทนาการน้องๆค่ะ ให้น้องๆได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆในภาคอะค่ะ แล้วก็ให้รู้จัก ว่าภาคเรามีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็กิจกรรมสันทนาการนะคะ ก็อยากให้น้องๆมีความสนุกอะค่ะ แล้วก็แบบทำความรู้จักสร้างความสามัคคีในหมู่คณะให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็กองสันทนาการนะคะก็คือ มาสร้างความ entertain สร้างความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ความครื้นเครงแล้วก็ปลุกจิตสำนึกของชาวธรรมศาสตร์ให้กับน้องๆเพื่อนใหม่ทุกคนเลยค่ะ ดังนั้นเข้ามาแล้วก็ใช้ชีวิตตลอดระยะเวลา 4 ปีนี้ให้เต็มที่ เป็นธรรมศาสตร์ไม่ใช่เป็นแค่วันเดียววันนี้วันเดียว แต่คุณจะเป็นธรรมศาสตร์ตลอดชีวิตค่ะ ก็ขอให้น้องๆนะคะ มุ่งมั่นแล้วก็ยืนหยัดในจิตวิญญาณของชาวธรรมศาสตร์ที่จะทำเพื่อประชาชน ดังปณิธานธรรมศาสตร์ที่ว่าฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนค่ะ
ค่ะก็วันนี้วันแรกพบนะคะชุมนุมพวกเราก็คือชุมนุม
TU Folk Song ค่ะ
ก็วันนี้TU Folk Song ค่ะก็มาเล่นดนตรีแนะนำตัวกับน้องๆเพื่อนใหม่มทนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ปีนี้นะคะเป็นปีของน้องๆปี 56 แล้วนะคะ เราชุมนุม TU Folk Song นะคะ ก็มาเล่นดนตรีสร้างความสนุกสนานให้น้องๆ แล้วก็มาแนะนำตัวของเรานะคะ ให้กับน้องๆปี1เฟรชชี่ของมททุกคนวันนี้ค่ะ
วันนี้นะคะมางานแรกพบมหาลัยนะคะ ผมมาจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนนะคะก็มารับน้องนะคะให้น้องทำกิจกรรมร่วมกับรุ่นพี่ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับรุ่นพี่นะคะแล้วก็สร้างความเป็นลูกแม่โดมนะครับรักธรรมศาสตร์ครับการใช้ชีวิตนะคะผมอยากให้เป็น 4 ปีที่มีความสุขที่สุดนะครับเรียนไปแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วย เพื่อทำให้เราอ่ะรู้จักเพื่อนมากมาย แล้วก็มีรู้จักรุ่นพี่นะครับมี connection กันจะได้มีงานทำแล้วก็มีเพื่อนเยอะๆนะครับแล้วก็มีความรู้ด้วยจบไปมีงานทำครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆที่สร้างความสามัคคีของเพื่อนๆภายในคณะและต่างคณะ กับงานวันแรกพบของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ